มันสิเหลือกับโฮมเล่นมันฮ้อนเลยนะ ดูกระดูก กระดูกหัก กระดูกหัก
หัวหมุนๆ คือหัวเต่านี่ เห็นคนอยู่นี่เนาะ บากสิง บากสิง บากสิง
ตกใจเลย
<laughs>
เออ ตกใจเลยไป เอา งูเข้าบ้านแล้ว งูเข้าบ้าน อ๋อ ไปเด้อ ไป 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 ไปได้บ่ ถืกหมากัดพร้อมค่ะ สู้กับหมาแม่ลูกอ่อน เขามาอยู่ใกล้หมา หมาแม่ลูกอ่อนแหม งูเข้าบ้าน งูเข้าบ้าน แม่นหมาเด้อ เฮงๆ 399 399 ลงละ ลงละ ไป ไป ไปอยู่ที่ชอบ ที่ชอบเด้อ ไป
ฝันว่า
บ่ต้องมาอยู่นี่เด้อ ไป
อุ้ย แม่นสูมึนคักเนาะ โอ้ย รถกูมันมึนซะละเนาะ ว่าซั่นจ่ม
ลงละ ลงละ โอ้ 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 หมอบละ โอ้ บาดเจ็บค่ะ ดู ดู ไปดูแผล ดูแผลโดนหมากัดนะคะ
โอ้ย เก่งแต่ว่าเขาไปกัดเขาได้
เออ มันบ่ถืกกัดบ่ หมาเฮาบ่ถืกกัดบ่วะ เอ้ย เป็นตาย้าน ตอนนี้เราห่างประมาณเมตรครึ่งนะคะ เออ เออ ไม่เอา ไม่เอา มะลิ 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 เห็นไหม เห็นไหม บาด บาด มะลิ มะลิ โอ้ กูออก ฉันออกมาแล้ว มึงเห่า มันเห่ากับชูคอเราจะมะลิเอ้ย โอ้ ดู ดูเป็นแผล โอ้ เป็นแผล โอ้โห แผล ตอนนี้เราห่างประมาณ 2 เมตรนะคะ เราห่างประมาณ 2 เมตร โอ้ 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 ดูเป็นแผล เป็นแผลดูสิคะ โอ้ เป็นแผล โอ้ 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 โอ้
โอ้ การดูว่าเลยเนาะ
โอ้ มันไปไม่ได้ มันไปไหนไม่ได้ สงสัยต้องตายแน่เลยอะ โอ้ ดู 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 กระดูกมันหักแล้วยายเสาเอ้ย โอ้ ลูกหักเลย ตายคักๆ ว่ะ มันเป็นแผลตั้งเยอะเลยนะคะ มันเป็นแผลตั้งเยอะ มันร้อนด้วย ตูน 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 เอ้ย เอ้ย สำออย
บ่ย้านเลยเนาะ
สำออย อย่าเข้าไป สำออย แฮงลูกแฮงยังน้อยอยู่ สำออย
ซอยบ่ได้ซอยได้เด้
เออ บ่แล่นหนีเด้ กูบ่ซอยเด้ โอ้ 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 โอ้โห ดูสิคะ ตอนนี้เราห่างประมาณ 2 เมตรครึ่งนะคะ อยากได้ภาพก็อยากได้นะคะ การเป็นยูทูบเบอร์มันต้องเสี่ยง <laughs> ลำบาก <laughs> โอ้ มันสิมากินหมาน้อยนะคะ เพราะว่าหมาน้อยเพิ่งคลอดเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้แม่เขาพันเห็น แม่เขาพันเห็น เขาก็เลย หมาอยู่นี่มันหลายโต หมอบแล้ว หมอบแล้ว เพราะว่าน่าจะเป็นกระดูกหักนะคะ น่าจะกระดูกหัก เห็นไหมตรงนั้น น่าจะกระดูก น่าจะหักนะคะ
ตัวใหญ่เลยในกล่อง
ขยายเด้ ไปใกล้บ่ได้เด้ ย้านอยู่เด้ ทุบขึ้นมาสิเฮ็ดจั่งใด <laughs> เออ ดูกระดูก ดูกระดูกเขาน่าจะหักนะคะ กระดูกน่าจะหัก ดูสิคะ นะคะ เป็นแผลเลย หมาตัวนี้เป็นมะลิเนี่ย หมาสีขาวตัวเนี้ย เขาเป็นหมาล่าเหยื่อนะคะ โห เห็นหนูเห็นอะไรไม่ได้เลยนะคะ ดู น่าจะกระดูกน่าจะหักนะคะ กระดูกน่าจะหัก โอ้โห ดูสิ โอ้ ไม่รู้จะ ไม่อยากฆ่าเขานะคะ ไม่อยากฆ่าเขา ก็อยากให้เขาไป แต่เขาน่าจะไปไม่ได้ โอ้ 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 เขาน่าจะไปไม่ได้ ไม่รู้จะช่วยยังไงนะคะ เป็นสิ่งที่ช่วยไม่ได้เนาะ โอ้ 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 ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามานะคะ ขาถือกล้องก็ไม่ได้เอามา ก็จะส่ายหน่อยค่ะ จะส่ายหน่อย โอ้ มันสิเหลือกับโฮมเล่น มันฮ้อนเลยนะ ดูกระดูก กระดูกหัก กระดูกหัก
หัวหมุนๆ ขึ้นหัวเต่า
มาแล้วครับ มาแล้ว แผนกจับ
รายการอยู่เด้
อ่ะ ก็มาเบิ่ง มา มา มา
งูเห่าเผือก งูเห่าเผือก
งูเห่าเผือก เห็นปะ เออ ทำไมตัวอยู่สักหน่อยกันนั่งวะ เออ
ทีมงานกู้ภัยสว่างเมธาบ้านดุง
โอ้ โห ต้องไอ้แท่นมอเตอร์ไซค์คนเดียว ได้แล้ว
ครับ ขอบคุณครับ ขอบ